กระทรวงยุติธรรมก็จัดอบรมความรู้ด้านกฎหมายให้กับประชาชนนะครับเพื่อเข้าถึงความเป็นธรรมและก็เป็นนกลไกในการร่วมกันในการสรรหาแนวทางที่จะทำให้ภาครัฐและภาคประชาสังคมร่วมกันสร้างสังคมที่ยุติธรรม พันตำรวจโทวิชัยสุวรรณประเสริฐผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นประธานในการเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพิ่มศักยภาพประชาชนด้านกฎหมายและส่งเสริมการเข้าถึงความเป็นธรรมด้านปัญหาหนี้สินภาคประชาชนจังหวัดชลบุรีตามนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินของรัฐบาล ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงความเป็นธรรมได้ง่ายและก็รวดเร็วอีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือด้านกฎหมายแก่ผู้ด้อยโอกาสในสังคมรวมทั้งกลุ่มเกษตรกรเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งและความยุติธรรมในระดับชุมชนและหมู่บ้าน